นำเสนอโดย Man City Fan Thailand โบกมือลาเรือ ไคล์ วอล์คเกอร์ขอโบกมือลาแมนซิตี้กระหายที่จะเซ็นสัญญากับบาเยิร์นสกายเยอรมนีออกโรงเผยว่าไคล์ วอล์คเกอร์กองหลังทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แจ้งกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วว่าขออำลาทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อย้ายไปค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาหลังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกวอล์คเกอร์ตกเป็นข่าวมีแววย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่โทมัส ทูเคิลกุนซือของเสือใต้แสดงความต้องการได้เขาไปเสริมทัพ ต่อกรณีดังกล่าว ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม สื่อเมืองไส้กรอก เผยว่าดาวเตะวัย 33 ปี ตัดสินใจแล้วว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมแชมป์บุนเดสลีกาและแจ้งกับนายชาวสเปนเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ดี สกายเยอรมันเสริมว่าทั้งสองสโมสรยังไม่ได้ตกลงซื้อขายนักเตะกัน แต่บาเยิร์นพร้อมยื่นข้อเสนอให้แมนซิตี้พิจารณาในเร็วๆนี้หลังตัวนักเตะประกาศความต้องการออกมาแล้ว โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนมีการรายงานว่าขุนพลทีมชาติอังกฤษตกลงด้วยวาจาที่จะย้ายไปค้าแข้งในมิวนิกด้วยการเซ็นสัญญาจนถึงปี 2025 และมีออปชั่นต่อสัญญาอีกปี ปัจจุบันวอลเกอร์อยู่ในระหว่างทัวร์ญี่ปุ่นกับทีมทริปเปิลแชมป์แต่เชื่อว่าการย้ายทีมของเขาจะไม่เป็นปัญหาเนื่องจากเรือใบสีฟ้าซอเขาพร้อมเปิดทางให้ โดยพวกเขาจะหันไปดึงเบนจามินปาวาแบ็คขวาทีมเสือใต้มาแทน เรียกว่างานนี้เราคงต้องเสียไคล์ วอล์คเกอร์ออกไปจากทีมแล้วจริงๆ ยังไงก็ขอให้นายประสบความสำเร็จในสิ่งที่นายเลือกนะวอลเกอร์ ขายแล้วริยาชมาเรสข่าวด่วนแมนซิตี้ตกลงขายริยาชมาเรสให้กับอัลอาลีเป็นที่เรียบร้อย เดวิดออสตินเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงขายริยาชมาเลสให้กับอัลอาลีเรียบร้อย โดยนักเตะจะเซ็นสัญญากับว่าที่ต้นสังกัดใหม่ 3+1 ปี อัลอาลีสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย บรรลุข้อตกลงคว้าตัวริยาชมาเลสปีกทีมชาติแอลจีเรียของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อย ด้วยค่าตัวรวมโบนัส 35 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,330 ล้านบาท ตามรายงานจากเดวิดออสติน ผู้สื่อข่าวคนดังของ The Atlantic เมื่อวันพุธที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับดีลดังกล่าวแบ่งเป็นเงินการันตีจำนวน 30 ล้านยูโรหรือ 1,140 ล้านบาท บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ อีก 5 ล้านยูโรหรือ 190 ล้านบาท โดยมาเรสจะจรดประกาศเซ็นสัญญากับทีมอัลอาลีเป็นเวลา 3 ปี และมีออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปี นอกจากนี้ออสตินระบุว่าดาวเตะจอมพริ้ววัย 32 ปี จะเข้ารับการตรวจร่างกายวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคมนี้ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังตัวท็อป ก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันกับออสติน ทั้งนี้มาเรสลงเล่นให้กับซิตี้ทั้งสิ้น 236 นัดทำได้ 78 ประตู ตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่ค้าแข้งในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม โดยประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 2 สมัย EFL คัพหรือคาราบาวคัพ 3 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย สำหรับอัลอาลีช่วงซัมเมอร์นี้ได้เซ็นสัญญากับแข้งดังอย่างโรเบโต ฟีมิโน อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลและเอดูอาร์เมนดีผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลจากเชลซีมาก่อนหน้านี้ เรียกว่างานนี้อัลอาลีก็ปิดดิวมาเรสเป็นที่เรียบร้อย ยังไงเราเหล่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าก็ขอโบกมือลามาเลสขอให้นายมีความสุขกับเส้นทางที่นายเลือกนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน